สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง AminTV อีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าจากคอมเมนต์นะครับสาระดีๆจากคอมเมนต์ดีกว่าของในช่องของเฮียนะครับมีนี่ครับของพี่คนนี้นะครับ เห็นไม่เต็มว่ะนะครับ คนนี้เป็น FC นะครับที่ดูช่องเฮียมาแล้วเขาอยู่แถวห้วยขวางเขาน่าจะวิ่งทั้งไลน์แมนและโรบินฮูดนะครับคนนี้ก็มาแนะนำว่าเนี่ยว่ามาห้วยขวาง8โมงถึง6โมงเย็นได้ 1,000 แน่ๆนะครับแต่ต้องไหลไปสุขุมวิท ติด K นะครับติด K ก็คือติดเครดิต เรื่องเครดิตจริงๆต้องเติมเยอะต้องมีเงินสำรองตัวเองสัก 2,000 อยู่ในกระเป๋าทั้งกระเป๋าตัวเองเงินสดไม่เท่าไหร่นะครับในกระเป๋าที่เป็นบัญชีเนี่ยตอนเช้าเติมอย่างน้อย 1,000 ถึง 1,500 นะครับจริงๆอันนี้เฮียก็เห็นด้วยนะครับติด K เยอะหน่อยประมาณ 1,500 ขึ้นนะครับแล้วเวลาบวก30จะได้ไม่พลาด วิ่ง ไม่เกิน3กิโลได้42นะครับบวก30นะครับถึงเวลา11โมงถึงบ่ายโมงมีแน่ๆคือ300นะครับก็คือห้วยขวางก็จะเป็นพวก ฟอร์จูนห้วยขวางก็จะเป็นตลาดห้วยขวางแถวนั้นก็บางทีก็กดยากแต่ว่าถ้าเติม K เยอะเนี่ยยังไงก็กดได้ นะครับ วนอยู่แถวนั้นแหละนะครับช่วงนั้นงานลอยเลือกได้นะครับยิ่งเติม K เยอะสบายนะครับหลังบ่ายโมงออกมาฟอร์จูนจอดกดงานสบายผมวิ่งแบบนี้หลัง6โมงไม่ไหวนะครับรถติดไม่สู้ไม่คุ้ม2ชั่วโมงไม่ถึง300ไม่ถึง130บาทไม่ไหววิ่งเช้าเลิก6โมงสบายใจจริงๆนะครับ เฮียจะเลิกประมาณ6โมงเพราะพอรถติดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มทำเวลาไม่ได้แล้วนะครับเริ่มจะวิ่งด้วยความ แบบสมมุติว่าปกติถ้าคุณวิ่งจาก5แยกลาดพร้าวเนี่ย มาแยกเกษตรอย่างน้อยประมาณสัก 5-7 นาทีก็น่าจะถึงแล้วแต่ถ้ารถติดเนี่ยมี2เท่าเนี่ยคือประมาณ15 นาที นะครับตอนนี้รถติดแน่นอนนะครับก็คือช่วงเย็นอย่างคนพี่คนนี้บอกก็ถูกแล้วนะครับให้เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ ที่มีงานนะครับในแถบสุขุมวิทเนี่ยมีงานแน่นอนแต่งานอาจจะโดดบ้างนิดหน่อยแต่ว่าต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์ นะครับก็มาเรื่องเล่าจากคอมเมนต์จาก FC คนนี้ให้ฟังกันนะว่าลองปรับใช้กันดูนะครับลองปรับใช้กันดูถ้าเรายังหางานที่ใช่ไม่ได้หางานประจำไม่ได้เราก็ต้องสู้ด้วยวิธีนี้แหละโดยการที่อาจจะวิ่งเข้ามาบางคนอาจจะเป็นเช่าห้องอยู่ข้างในหรือออกเช้าหน่อย วิ่งเข้ามาข้างในแล้วก็วิ่ง ตอนนี้เฮียก็จะอยู่ประมาณสัก800 9โมง9โมงกว่าถึง6โมงเย็น800ก็ผสมมันไปเรื่องงาน ส่งของบ้างอะไรบ้างแต่งานส่งของถ้าไปส่งไกลนอกเมืองหน่อยเนี้ยเฮียก็จะไม่ค่อยกดหรอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากดตรงไหนก็โป่งเข้ามาดีกว่าเคยได้จากตัวของพหล24ไปส่งคลอง3ติดเกือบคลองหลวงอะเกือบไปถึงคลองหลวงประมาณ300กว่าบาทใช่ปะ กดแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีงานก็เด้งมานิดหน่อยแล้วเราไม่รู้จุดกดใช่ปะก็โป่งเข้ามา แยกเกษตรเลยก็จบแหละนะครับ ลองดูครับลองดูอันนี้ก็มาเรื่องเล่าจากคอมเมนต์ให้ฟังนะว่าเป็น trick นะครับบางทีข้อมูลพวกนี้มันอยู่ในคอมเมนต์เราต้องไปนั่งหาอ่านกันแล้วก็ลองปรับใช้กันดูนะครับทุกแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้ตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ